Fan game Five Nights at Freddy's อีกแล้ว คิดถึงจังเลยนะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม When the Lights Go Dim อะไร ก็เกมไงเออ เกม เริ่มเลยอย่าพูดมากแล้ว ไม่อยากพูดมากพูดเยอะละพยายามตั้งใจฟัง ถ้าคุณได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ขยับครับ ร้อนมากเลย วันนี้ร้อนมากหืมเฮ้ยมันเสียงอะไรเนอะฮะว้าว อืม อะไรเนี่ยมีเทปให้เล่นด้วยเหรอนี่
Hello? Chris?
สวัสดีคริ ส
If you can hear this, that means that you're awake.
ถ้าคุณได้ยินเสียงนี้แสดงว่าคุณตื่นแล้วนะ
I've been scared recently after watching a show, Fredbear and Friends.
หนูกลัวมากเลย มันมีอะไรตรงหน้าต่างอ่ะเฟรดดี้แฟตแบร์
Things have felt different. I've been having a hard time sleeping and I got these hallucinations of the show's characters in these creepy forms.
เขาแปลกไป หนูมันหนูยากมากเลย หนูนอนหลับยากมากเลย
The reason I'm reporting this is to explain what to do in case anything happens or
ไอ้ผลหนู เอ่อมาบันทึกคลิป นี้เพื่อที่จะอธิบาย
if you start to experience the same haunted things as me.
ว่าทุกอย่างนี้มันเริ่มแปลก แล้ว
I don't think you'll be sleeping tonight, so I'll just explain quickly. These characters have been going to specific locations when they show up, and I'm not sure if they'll be there for you, but I can almost guarantee that they will be.
อืมอืมโอเคโอเค
Because of this, I encourage you to check the spots a lot.
อืมต้องไปเช็คหลายที่เลยนะ
If I remember correctly, there was
อืมแล้วก็ จำไว้ด้วยนะ
Freddy, the big brown bear. I saw him showing up at my window,
อ่าเฟ รดดี้ตัวหมีใหญ่
staring creepily. Just try to hide.
อ่าพยายาม
Maybe close any curtains if you have any, just to stop him from looking at you.
พยายามซ่อน
Oh, there was also, um, Bonnie and Chica,
อ่าโบ นี่กับชิกะ
the bunny and the chicken.
อืม
When they appear, I always hear heavy footsteps outside my door.
เขาจะมาพร้อม เสียง ตีนที่หนัก
At first, I was too scared to take a peek, but I did anyway. Chica ran away from the light, so just use a flashlight on her.
ๆอ่าฮะชิก้ากลัวแสงเห รอ โอเค
Bonnie wasn't bothered by it, so I just suggest you close the door on him until he returns to the dark.
เสียงอะไรวะ
Foxy, which I remember being the best and most fan favorite, hid in my closet. He seemed
ครับมันซ่อนอยู่ในตู้
hidden at first until his entire body was outside the closet. It's almost like he's got three stages.
อ่าฮะ
Best to just shine your light on him to scare him away. Oh, and there were also
ส่องไฟฉายใส่ เขา
two more characters. I think
อ่าแล้วมี สองตัว
one was Fredbear, the golden bear.
ตัวหนึ่งชื่อแฟตแบร์
He continued to appear in front of me, but
อ่าเขา จะมาเข้ามาข้างหน้า
whenever I tried sleeping, it
อ่าก็พยายาม นอน
go away, surprisingly.
แล้วเขาเดี๋ยวเขาก็จะหายไป
Just look up and pretend to sleep.
โอเคก็พยายาม นอนไว้
Finally, the last yet odd character
แล้วก็ตัวท้ายอะนะ
is Chica's Cupcake.
คัพเค้ก
It showed up hidden under the bed.
คัพเค้กแม่ง มาด้วย อ๋อช้อนห้องใต้
Shining a flashlight made it leave.
เตียง
Sorry for my rant, I'm just really scared and paranoid, and I wanted to record this in case others might face this horrible nightmare too. Please, stay awake, Chris. You'll be fine.
โอเค Time Survive ว่ะทุกคน The fuck หน้าต่างเฟดดี้ โอเค รู้เรื่อง มา เริ่มกันเลย ประตูจะมีบอนนี่กับชิก้าใช่ไหมเท่าที่ผมฟัง ปิดกดชิปกด ไปเถอะ อย่าเล่นเยอะ แล้วก็อันนี้อะไร โค้ดเสร็จใช่ไหม โอเค โค้ดเสร็จ ฟ็อกซี่ส่องไฟฉาย โอเค มีด้านใต้เป็น อ่า เฮ้ยพระเจ้าแม่งมาเลย ไป ไปไกล ไปไกลเลย เอ่อ เอ่อ ประตู ฮัลโหล ไม่มี เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงทางด้านขวาผม ยัง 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 ไปไปไป หน้าต่าง หน้าต่าง เอ้ย หน้าต่างป่ะน่ะ แมนบ่น่ะอ๋อบอแมนบอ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 ใช่บอใช่ ร้อนร้อนร้อนเอง ร้อนเอง เฮ้ย ไม่ยัง เสียงเหมือนคนเคาะหน้าต่างหรือเปล่า ใช่จริงด้วย เสือจงว่าฉันฉันกูนอน กูนอน กูนอนแล้ว นอน กูนอนแล้ว ไป โคเสร็จ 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 โคเสร็จยัง โคเสร็จ แล้วนั่นตั้งตั้งตั้งเตียงใต้เตียงใต้เตียง กูต้องกูต้องกูต้องยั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 ง กูรีบ กูรีบ อ่า ประตู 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 ตัวเหี้ยแล้ว สองแม่งเลย ไฟฉาย โอเค ไป อ่า หน้าต่าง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 ก่อนเลย ต่างไปต่าง ไปต่าง ต่างยังไม่มา ต่างยังไม่มา โค้ดเลย โค้ด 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 อะไรเสียงเหมือนแมงมุมเลยชิบหาย ไป ไปไกล โอ้ยจะว่าเดี๋ยวกูนอนนอนนอนกูนอนแล้วกูนอนนอนนอนกูนอน อ้าฟิว โอ้ไปแล้ว โอเค โค้ดเสร็จ เฮ้ย จะมาเกเกิดอะไรเกใส่มึงใจเย็นๆสิเอ้ย มาเร็ว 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 ไป ตัวห่าอะไรมาอีกวะ กูปิด วันนี้ปิดเหรอวะ If nightmare appears go in the bed and sleep โอเค อ่ะ sleep มึงนอนดิ มึงนอน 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 อืม โคเซตโคเซตโคด ฟ็อกซี่ไป ไป ฟ็อกซี่ ไปดิ เอา ฟ็อกซี่ ไป มึงไป มึงไป กูกดแล้ว กูไฟฉายส่งหัวมึงแล้วเนี่ย ไป ไป โอ้ แม่งเอ้ย อะไรวะ โอ้ นอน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  กูนอนแล้ว กูนอนแล้ว โอ้ย อะไรอีกวะ เอาเอาไป กูไปมั่วเลย เอ้า เอ้า กูจับ เอ้า เออ ตัวฮา ของไฟฉาย เกือบลืม เออ หน้าต่าง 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 หน้าต่างครับ หน้าต่างครับ หน้าต่าง ไปต่างต่อ ไม่ให้กูหายใจเลย ไม่ให้กูหายใจเลย ไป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  ข้างล่างข้างล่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 าง ยังยังไม่มีไม่มีเอ้ยช่วยช่วยช่วยตัวเอง ยังไม่มีกระเชียแล้วครับผมไม่ให้กูพักหายจงหายใจเลยหรอครับพี่ เออ มันมาเยอะชิบหายเลยอ่ะ เออโอ้ยอิ่มเอาชีวิตรอดได้ตั้งสามนาทีครึ่งเลยนะสามนาทีสี่วิเลย อืม เยอะ แล้วให้เล่นถึงไหนอ่ะหรือมันให้เราเล่นไปเรื่อย โอเคผมอยากลองให้ถึงห้านาทีดูอะว่ามันจะได้ไหม เออ แต่เมื่อกี้ <laughs> กดอะไรไม่ทันเลยกดมั่วไม่หมดเลย
Hello? Chris? If you can hear this, that means that you're awake. I've been scared recently after watching
มา ไม่ต้องละผมว่าผมพร้อมแล้ว ผมว่าผมพร้อมแล้วตอนนี้ มาผมพร้อมทุกอย่างที่จะบรรลุนิติภาวะในการผ่านด่านนี้แล้ว นะมึงนี่มันเป็นเด็กน้อยตาดำๆมึงเหมือนเด็กน้อยตาดำๆคนนึงอะนะที่อยู่ในห้องเนี้ย พูดจริง ไอ ตัวการเนี่ยฟ็อกซี่เนี่ย ไปยากชิบหาย มันไปยากชิบหายทุกคน แล้วเสียงแต่ละอันแม่งปนกันมั่วซั่วเลย นั่นแน่ไปดิ ไปไปไกลเลย ไปเฮ้ยนายแม่มาเร็วเกิน มึงบ้าปะเนี่ยไอ้ชาย ยังยังยัง ไปโค้ดก่อนไปโค้ดไปโค้ดไปโค้ด กูต้องส่องกับพี่บ่ หรือส่องแช่วะ ส่องแช่เนี่ยไปดิ แม่งทำตัวแล้วไง แฟตแบร์ใต้เตียงดิ ประตูประตูประตูไอ้เชี่ยใช้ที่จะซอกซี่ไปผมไปไปไม่ไปมันไม่ไปอ่ะเฮ้ยกูจะโดนแดกหัวเอาเนี้ยนั่นมันมาแน่เลยชิกะโอ้มึงมาอีกแล้วไอ้ฟ็อกซี่เวนโอ้ยคัพเค้กก็มาอีกกูเอ้ยไปนี่ก่อนดิกูส่องกูส่องไปเออไปไปไป มันยากจังวะ He slowly make his way out of your closet. Wait until he goes and fed your right until he's gone. กูส่องจนกูแสบตาแทนมันยังไม่ไปเลยทุกคน ให้กูทำไงฮะฟ็อกซี่ตอนเนี้ยฟ็อกซี่อ่ะตัวตัวปัญหาตัวเนี้ยฟ็อกซี่ตัวปัญหาผมเลยเพราะส่องจนแสบจนตาแข็งอ่ะส่องจนตาแข็งอ่ะตามันแข็งจัดเลยอ่ะฟ็อกซี่ตัวเนี้ยตัวอื่นแป๊บเดียวไปโหนี่ตาแข็งหมดเลยฟ็อกซี่ตัวนี้ตาแข็ง
Hello? Chris?
Yes hello Chase หรือไงวะหรือต้องลองมันมาไกลๆก่อนผมไม่รู้ว่าแต่ละอันแต่ละตัวเวลาเวลาการที่มันจะมาจ้ำเรามันนานแค่ไหนไงเออผมไม่รู้ไงอันเนี้ยน่าจะรอได้อยู่คัพเค้กก็น่าจะรอได้อยู่อ่าไอ้ฟ็อกซี่ก็รอได้นานอยู่มันมีตั้งสาม step อ่าอันนี้ก็น่าจะรอได้อยู่มั้งแต่ที่รอไม่ค่อยได้ก็จะเป็นพวกแบบแฟตแบร์อะไรอย่างงี้แต่ในประตูเราก็ต้องมาดูก่อนอืมมาดูว่าเป็นฟ็อกซี่เอ้ยบอนนี่หรือชิก้าไอเนี้ยไปง่ายแป๊บเดียวไปไม่เรื่องมากไอหาฟ็อกซี่เนี่ยเรื่องมากส่องจนตาแข็งหมดแล้วแม่เอาเอาเอามาเอามาพอดีผมเผลอไปกดนอนเมื่อกี้แม่งมาพอดีกดเสร็จอันแน่ไปยังไงเอากดค้างนี่มันไม่ไปอ่ะคือห่าอะไรวะ เอ่อไป บอนนี่หรือชิกะ ไม่มา ข้างใต้เช็คก่อน ไป อันนี้ก็ไม่ค่อยจะเรียกมากเออ ไปดิ ใครมันเดินวะฮะ ผู้ใดอ่าบอนนี่ไป โอเคได้ยินเสียง อันนี้เสียงเคาะหน้าต่างหรือไม่ประการใด ปิดไม่ใช่นี่ว่า ไปเสียงแฟดแบร์ โอ้โหแม่งอ่าโค้ดก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน ไป โอเคโอเค คัพเค้กรอไม่ค่อยได้ คัพเค้กแม่งรอไม่ค่อยได้ต้องไปคัพเค้กก่อน โอเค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  เฮ้ยไม่เอาเอาไอ้ห่าเอ้ย ไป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  ไปไปอือหือชิบหายแล้วตายไหมน่ะ ทางใต้ โอ้คือถ้าเผลอทีเดียวคือ เข้ามาได้เลย ที่ผมดูว่าไหนมันเป็นบอนนี่หรือชิกะคือคือชิกะมันจะมีสายสายเขาเรียกอะไรวะ ที่กันกันผ้าเปื้อนอ่ะเออมันจะสว่างสีขาวออกมาอยู่มันจะมองกันอยู่แต่ถ้าเป็นบอนนี่คือมันจะดำปิดเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่กูไม่เคยที่จะรู้ว่ามันส่องยังไงของมันกูส่องจนตาแข็งละ มันก็ไม่ออก เวลาแม่งจะถอยแม่งก็ถอยง่ายเหลือเกิน ชิวตอนหนึ่งนาทีมันจะมาปะวะ นั่นแน่ มึงใช่ไหมนั่นไง อ่ะกูส่องแช่อะ ลองส่องแช่ดู ตาแข็งปักเลยผมบอกเลย ตาแข็งปักผมบอกเลย ไป โอ้กูจะกลับไปอยู่ไอชิมหาย โอ้ย อย่าฟ็อกซี่มันได้ใจ อย่าฟ็อกซี่มันได้ใจ ยังไงอะกูส่องแช่มึงเลยอะ เอ้ากระพริบกระพริบยังไงยังยังยังมึงยังไม่ไปอีก ชิบหายเฟรดดี้กูมาเยือนละ จนเฟรดดี้กูเยี่ยมเยี่ยมเยือนเยี่ยมเยือนละ ไปไปไปข้างล่าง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  สองเลย หรือมันมาตอน step ที่สามวะใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย เราก็ส่อง ส่อง ไปดิ ไปไปจะไปไหมจะไปไหมเออ อ๋อผู้ชมผู้ชมปีกันเราไปจ้ะมาสุกกันเลยมาตังมาใส่ไก่ไป อ่าได้ได้เอาเลยไป มายังยัง อ๋อมันต้องรอ step ที่สามก่อนแน่เลยทุกคน แน่ๆเออ น่ะแม่งมาละแม่งมาละนอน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  ขอ ไป ไปไกลเลยไปดูประตูแป๊บนึง วันนี้ไอ้บอนนี่เออบอนนี่ถูกละ เฮ้ยเฮ้ยมึงเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน ไปไปไปประตูประตูประตูหน้าต่างหน้าต่างตามพูดไปเลย ไปไปไปหลังหลังหลังกูโคเสร็จโคเสร็จ เอาไม่มากูนอนก่อนกูนอนก่อน ไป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 แล้วคนนั้นจะจอยไปปุ๊บโอเคยังไปจ้าจะใส่อะไรไปประตู ปุ๊บตัวอะไร ปุ๊บชิกะซอง ไป ข้างล่าง ยังไป อ่าโคเสร็จโคเสร็จโคเสร็จ ปุ๊บยังไปอ่าหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง เอาเชี่ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลงลงลงไปเลยไปเลย ฮ่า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 ว่ากูกูนอนก่อนขอนอนก่อนขอนอนก่อนมานึงมานึง ชิกะ ไอ้ครับเคครับเคใจเย็นครับเคเย็นครับเคใจเย็นกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว ไปเร็ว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  อ่าประตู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 ตัว ตัวบอลนี่ ตัวอะไรนะ ฟ็อกซี่เหรอ ออเฟดดี้ โอ้เยอะมันเยอะเกินเยอะมากมัน เร็วมากผมไปไม่ทันโอ้ทีนี้เราได้สี่นาทีแล้วทุกคน พอก่อนไหมได้สี่นาทีเนี่ย โอเคเดี๋ยวถ้ามี part หน้าอยู่ผมอาจ เออมันเล่นมันดีอ่ะเออ สี่โอเคขอสี่นาทีก่อนนะ เดี๋ยว อ่าปิดคลิปก่อนนะพอก่อนนะ นี่รางวัลเราเสียเท ภูมิใจละภูมิใจละตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะเผื่อ ขอห้านาทีเลยเออว่าเราอยู่รอดนานแค่ไหนหรือมันมีตอนจบดีวะผมไม่รู้ว่ามันมีตอนจบไหมโอเคถ้ามีถ้าอยากให้เล่นก็คอมเมนต์กันมาได้นะว่าอยากให้เล่นไหมผมไม่รู้ว่ามันมีตอนจบไหมนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชื่นชอบกันในคลิปผมกันนะผมจะได้มีกำลังใจทำต่อนะครับ วันนี้ก็เจอกันนะครับจุ๊บๆอย่าลืมไปดูคลิปนะคลิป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 ที่ลงไปแล้วไป